นี้เอาเส้นที่หนึ่งเนี่ยทำเป็นวงไว้ทำเป็นวงอย่างนี้ อ่ะทำมือหนีบไว้ แล้วอันเนี้ยคือเส้นที่สอง เส้นที่สองนั้นมันจะตรงข้ามกับเส้นที่สี่เอาเส้นที่สองเนี่ยคล้องเส้นที่หนึ่ง แล้วก็เอามือนี่หนีบไว้
ของ
เอาเส้นที่สองเนี่ยเส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งนี้
นี้
คือคือ
สองที่สองอ้อมลงมาอย่างนี้
ถ้าพี่จับเนี้ยมันจะมันจะปิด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 อันนี้
ต้องบิด
จับ
อ่าต้อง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 จับมือซ้ายต้องเอามือซ้ายจับเชือก
ถ้าจับแบบนี้ง่ายๆนะเอานิ้วนิ้วโป้งกับนิ้วชี้บีบไว้ นิ้วกลางขึ้นมาแล้วก็
เออ
พอ
อ่า
อันนี้เส้นแรกเราบีบไปอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เส้นที่สองเกี่ยวมาแล้วก็เอาเข้าอันนี้
อ่า นี่อย่างงี้อย่างงี้ บิดทางนี้
บีบไปเลย
นี่ อ่า
อันนี้แล้วก็เส้นที่สามก็
ครับ
แบงค์อย่า
วน
นี่
เพิ่งแทรกแบงค์อาจารย์ใส่คลิปอยู่
นี่ แล้วก็เอาเอาเอาอันนี้ให้มันให้หางมันขึ้นมา เราก็เอาเส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง
อันนี้
แล้วก็เอาเส้นที่สามเนี่ยคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง แล้วเราก็หนีบไว้
อ๋อ
แล้วเราก็เอาเส้นที่สี่คล้องเส้นที่สาม
ลาก
แล้วก็เอาเส้นที่สี่เนี่ยแหย่รูห่วงนี้ไว้ที่เราทำเป็นห่วงอะแหย่รูไว้
เข้า
อ่า แล้วเราก็บีบแล้วเราก็ดึงให้แน่นๆ
ใช่
ดึงดึงดึงแต่ละ
อ่า จัดจัด
อ่า จัดให้
อันนี้ อันนี้คือดอกกระทุ่ม
ครับ วิธีการที่จะทำดอกกระทุ่ม เนี่ย
อ่า จัดให้เสร็จ
เราก็จัดจัดจัดดึงให้แน่นเลย มันจะได้เป็นรูปแบบนี้
ได้แบบรูปไหน
เนี่ยเนี่ยรูปแบบนี้ เนี่ยเนี่ยอ่า
อ่า เป็นรูปดอกกระทุ่มเอาใหม่พี่รื้อออกใหม่
จะเป็นแบบนี้ อ่าหรือออกมา
สอนใหม่ครับ
ก็คือ
อันนี้งันงันกว่าเดิมเพราะว่า
สามเส้นที่หนึ่งเป็นห่วง
อ่าสมคิดทำให้ดีๆ ตั้งใจทำ
อ่ะเอามือซ้ายจับ
เอาใหม่ดูนะ ตั้งใจดู
พิมคิดจับนี้นะ
อ่า
นี่นะจับนะ
ครับ
อ่าค่อยๆช้าๆช้า
เอาเตะ เอาเอาเนี่ยทำเป็นห่วง ก็คือบิดเงี้ยให้เป็นห่วงแล้วก็เอานิ้วโป้งบีบไว้ อ่า อ่านิ้วโป้งบีบไว้ แล้วก็เอาเส้นที่สองนะคล้องเส้นที่หนึ่งก็คือเส้นเนี้ยเป็นเส้นที่หนึ่งใช่ไหมที่เราทำห่วง
ครับครับ
เราเอาเส้นที่สองนะคล้อง เส้นที่หนึ่งแล้วเราก็เอามือหนีบไว้
ของละพันนี่
อ่า อ่า
ๆอ้อมอ้อม
เอาอ้อมแบงล่างนี่แหละ แล้วก็หนีบไว้
อ้อมอ้อมข้างล่างเส้นหนึ่งถ้าพูดว่าคล้อง
อ่าอ่านี่ ยังไม่ต้องทำอะไรคล้องก็เฉยๆอ่าอ่า
ถ้าพูดว่าคล้องยังผิดอยู่เอออ้อมอ้อมล่างอ่า
อ่าอ้อมล่าง แล้วก็เอาเส้นที่สามอ้อมเส้นที่สอง
เออ เอออ้อมเส้นที่สอง
อ่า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 ต้อมเส้นที่สองนี่นะ
เส้นนี้มันจะเข้า
แล้วเราก็
อ่า
บ่วงที่เราเหลือไว้
หนีบไว้
อ่าเอาเส้น
เอาเส้นที่สี่
อ้อม
อ้อมเส้นที่สาม
นานนะ
นะ แล้วเราก็เอาปลายเส้นที่สี่เนี่ย
สอดใต้เส้นที่หนึ่งเอ่อ
แหย่เข้าไปในรู แหย่แหย่เข้าไปในรูเส้นที่หนึ่ง
ให้นึกถึงหลัก
แหย่แหย่เข้าในรูนี้
ให้นึกถึงหลักดอกบุกก็ได้
เส้นที่สี่และเส้นสุดท้ายมันต้อง
อ่าอ่าเหมือนกัน
มันต้องสอดเข้ารูที่เราเหลือไว้
มันต้องอ้อมอ้อมเส้นดีก่อนวะ
อ่า ต้องอ้อมเส้นที่
อ่า
คือเก็บเก็บส้น
สามดินี่ไงอ้อมอ้อมอ้อมใต้นี้
ครับ
อ่า แล้วเราก็แหย่เข้าไปในรูนี้
แล้วก็เก็บตรงนี้ โอเคอันนี้
อ่า นี่แล้วเราก็ดึง
เข้ารูนี้
อ่ะพี่จัดของพี่เลย
อ่านี่ทีนี้เราก็จัดดึงให้แน่นๆ
อ่า
อ่า ดึงให้แน่นๆ ดึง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 
อ่าแล้วทีนี้ไปต่อยังไงพี่
ดึง ก็ไปต่อยังไงก็ ดึงให้แน่นก่อน
ครับ
มันจะออกมาเป็นแบบนี้ เนี่ย ถ้าถูกนะ
ถ้าถูกก็จะเป็น
ถ้าถูกจะเป็นแบบนี้
อ่า ถ้าเป็นดอกบุกก็จะเป็นตะกร้อ
อ่า ครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้
อ่า อันนี้ดอกกระทุ่มก็จะเป็นเหมือนดอกไม้
อ่า ครับนะแล้วเราก็เอาเส้นที่หนึ่งเหมือนเดิมทำเป็นห่วงเหมือนเดิม
อ่า อันนี้หนึ่งเป็นห่วง
ห่วงเหมือนเดิม
เส้นที่สองอ้อมใต้เส้นหนึ่ง
เอาเส้นที่สองอ้อมใต้เส้นที่หนึ่ง
เส้นที่สามอ้อมใต้เส้นที่สอง
สามอ้อมใต้เส้นที่สอง
โอ้พี่
แล้วก็เส้นสี่อ้อมใต้เส้นที่สาม
เส้นที่สี่อ้อมใต้เส้นที่สาม
แล้วก็แหย่รู
เส้นที่สี่แย่รูที่หนึ่ง
ใช้เชือก
อ่าแหย่รูแล้วก็ดึง
แย่ตูดที่หนึ่ง แล้วก็จัดใหม่
อ่าแล้วก็ดึง
ผมจะต้องเหลือให้เหลือปลายเชือก
จัดจัด จัด
ค่อนข้างจะ
จัด
อ่า
จะได้จับง่าย
จัด พอดึงเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเป็นปุ่ม
อ่ามันก็จะเป็นปุ่ม
มันจะเป็นปุ่มเลย อ่ามันจะเป็นปุ่มเลย
อ่าแล้วต่อไปทำยังไงต่อ
ทำอีกรอบหนึ่งสามรอบ
อ่าสามรอบตกลงสามรอบสามรอบนะ ดอกกระทุ่มนะ
ครับทำสามรอบมันจะสวย
อ่าอาจจะสวย อ่ะเริ่มใหม
อ่ะ นะ
่
นี่เหมือนเดิม
อ่า
เหมือนเดิม
ก็คือเอาเอาเส้นที่หนึ่งคล้อง
เส้นหนึ่งเป็นวงทำเป็นวง
อ่า
เส้นที่สองอ้อมใต้
สองอ้อม
เรา
หนึ่ง
เราไม่ได้จับ
เส้นที่สามอ้อมใต้สอง
เส้นที่สามอ้อมใต้สอง เส้นที่สี่อ้อมใต้สามเส้นที่สี่สอด
เส้นที่สี่ แล้วก็แย่รี สอดรู
ตูดหนึ่งสอดใต้รูหนึ่ง
อ่า แล้วก็ดึง
แล้วก็แต่ง
อ่า แต่งแต่งแต่ง
ตกลงทำสามรอบ
สามรอบครับ
สำหรับเงื่อนดอก
อ่า
ที่สามก็มา
กระทุ่ม
ครับ
อ้อม
ทำเพื่อ
ที่สองที่ที่เรา
ให้มันแน่น
ไม่ใช่ทำดอกกระทุ่มเพื่อ
นี่อันนี้มันนี่
เพื่อเราที่จะไปใส่
ประโยชน์ประโยชน์ของดอกกระทุ่มคือ
ซึ่งเขียนนี่หนี
ตรงนี้ก็ได้
คืออะไรครับ
อันนี้
แต่เส้นที่สี่มันจะต้อง
มันจะแน่นไงแล้วมันจะไม่แตก
อ้อมตรงนี้
ไม่อ่า
ปลายเชือกไม่แตก
ไม่ใช่เปลี่ยนมาเลยปลายเอา
เพื่อไม่แตกแล้วก็จะ
อ่าทำ
ปลายเชือก
ทำเป็นลูกคลักได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ แล้วทีนี้วิธีเก็บปลาย
อ่า วิธีเก็บปลายดอกกระทุ่ม
ขอตะปูอันหนึ่ง
ก็คือทำให้กลมๆเหมือนลูกยอนี่เองนี่
ปลายเนี่ย ครับ อ่านะ
อาจจะเรียกลูกยอก็ได้นะเนี่ย
ครับ แล้วทีนี้เนี่ยปลายเนี่ยมันจะมีมันจะมีช่องอยู่ เราจะต้องเอาหาอะไรเนี่ยเหล็กหรืออะไรก็ได้แหย่เข้าไปในรูนี้
อ่า เดี๋ยวไปในรู
อ่ารูปลายเนี่ยเนี่ย
รูกลางเลยใช่ไหม
แทงอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยแทงไม่มันจะมีมีจะมีรูอยู่ สมมติว่าที่เส้นที่หนึ่งนะ
อ่า อ่าอ่า
อ่าในเส้นที่หนึ่งเราแหย่รูแบบนี้
อ่า
แล้วเราก็ชักออก เราใช้ไขควงก็ได้
เอาเอาปลายเชือก เอาปลายเชือกเสียบเข้าไป
แล้วก็ปลายเชือกก็แหย่ขึ้นมา
กี่กี่รอบผม
สามรอบ
ซ้อนขึ้นมา
สามรอบแล้ว
อ่าอ่า
ดึงขึ้นมาอย่างนี้
โอเค
จังหวัด
อันนี้เส้นที่หนึ่งพอเส้นที่สองก็จะมีช่องตรงนี้อ่า
แทงอีกเหมือนเดิม
แทงแทงช่องที่สอง
เขาจะมีช่องของเขานะ
อ่าจะมีช่องอยู่เนี่ย เนี่ย แล้วเราก็เอาปลายเส้นที่สองแล้วแหย่เข้าไป
สอดวิธีเก็บปลายเชือก
ครับเนี่ยแหย่เข้ามา
อ่า อันนี้เป็นสูตรที่ล้ำลึก
อ่านี่ ครับ แล้วก็ช่องที่สาม ช่องที่สามก็อยู่ตรงนี้ ก็แหย่เข้าไปพอแหย่เนี่ยถ้ามันถูกช่องน่ะ มันจะขึ้นมาเลยเนี่ย มันจะขึ้นมา แล้วเราก็เอาปลายเส้นที่สามแหย่เข้าไป
อืมถูกถูกถูกไม่ถูกก็แย่ไปเถอะ เก็บเป็นการเก็บปลาย
ครับ
แต่แนะนำว่าอย่างนี้ไม่ควรทำเชือกลาก เชือกลากติด
ติด
มันเป็นเชือกไอ้นั่นที่มัน
ต้องเป็นเชือกหมุน
ลูก
เชือก
หมุน
หมุนหมุนนะไอ้
ล่าม
เอ
ที่ อ่า
อ
เชือกล่าม
ไม่ให้เชือกมันเป็นเกลียว
อ่าใช่
ไม่เป็นไรก็ได้อยู่
เออเขาเรียกว่า ไอ้ตัว
แฟนกันก็หมดทน
ครับ
ตัวเชือกตัวเส้นที่ผูกผูกหลักนั่นแหละ
อ่า
แล้วก็ต่อกับเชือกเส้นสะพายเนาะ
อ่า ครับ
เออตัวนี้หมุนดีมาก
อ่า นี่
โอเคเก็บไม้หมด
ข้างล่าง
ทีนี้เก็บเส้นที่สี่ขึ้นมาเนี่ย
อ่า
เส้นที่สี่ก็แยกขึ้นมา
โอเค ทีนี้ก็ปล่อยไปเลย
มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้
อ่า ทีนี้ก็ปล่อยไปเลย ไม่มีแตกไม่มีขาด
ครับไม่มีแตก ทีนี้เราก็ดึง
อืม
ดึงให้แน่น
อ่า
เดี๋ยวจังหวะนี้ต้อง
ดึงแต่ละเส้นให้แน่นก็
ให้อาจารย์สอน
จะจะแน่นมาก
เยี่ยมเลย ผมพูดแทรกพี่ตุ้มขอโทษด้วยนะครับ พูดแทรกอาจารย์ แต่เพื่อขยายความ
เนี่ยแล้วเราก็จะได้แบบนี้
ให้มันชัดเจนสำหรับพี่น้อง FC นะครับเห็นไหม
เนี่ยจะได้แบบนี้
อ่าสวยงามนี่ขนาดทำเร็วๆนะครับ แต่ถ้าตั้งใจทำนี้จะสวยมาก เอาสิทธิพิวิทย์ยังไงต่อ
อาจารย์
มึง
เก็บยังไงครับอาจารย์
ฮะ
อีกอีกรอบเปล่า
แทงขึ้น
อันนี้สามแล้วนะ
สามแล้วนะครับ
สามแล้วเล็กยังอ่ะ
ไม่ใช่แล้วถ้าสามมันจะต้องไม่รวมกัน
ผมดึง แน่นเลยอ่ะ
นี่มันผิดนี่เนี่ย
มันผิดแล้วผิดแต่ต้น เอออ่าสมคิดว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผิดผิด
ไม่รู้ผิดหรือเปล่าจะให้จอย
อะไรจะเป็นลูกอะไรสมคิด
เนี่ยนี่นี่นี่อ่านี่
เอามาอาจารย์มา
เอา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 ให้ดี
นี่
เอาให้ดี
ทบทวนใหม่ เอามา
นี่นะ
เรื่องของแม็กสวยอยู่
อ่า
นะมันต้องดูอย่างของแม็กอะถ้ามันถูกต้องมันจะออกแจ่งใครแจ่งมันอย่างนั้น
อ่า นี่
ครับ
นี่
สมคิดไม่ถูก
นี่
เสียบนี่
อืม
อ่าเสียบนี่แล้วดึง
อ่าแต่วันนี้เราได้เงื่อน
นี่
อีกเงื่อนหนึ่งเพิ่มก็เรียกว่าเงื่อนดอกกระทุ่มหรือลูกมะยมไอ้ยลูกลูกลูกยอ
ผมยาว
แบบนี้เหมือนลูกยอมากๆเลยครับ เหมือนลูกยออ่ะเรียกแล้วแต่ใครจะเรียก
เหมือนตะกร้อเลย เหมือนตะกร้อก็เหมือน
เหมือนตะกร้อก็เหมือนเอา
อันนี้วิธีเก็บปลายครับอาจารย์
ดอกกระทุ่มก็เหมือนดอกกระทุ่มก็อย่างเงี้ยครับ
ปลายต้องแย่ต้องแย่
ดอกกระทุ่มก็กลมๆอย่างเงี้ยสี
กับดอกกระทุ่ม
อ่ะอาจารย์
เหลืองๆเออ
ดอกไอ้นี่ไง ดอกอะไรนะกระท่อมอ่ะ
เออ เออดอกกระท่อมนะเออเออ
อาจารย์ใหญ่ยังไงครับอาจารย์
ดอกกระท่อม
นี่สอน
แย่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะมีมีช่องอยู่
เงื่อนดอกกระทุ่มสอนโดยอาจารย์ตุ้ม
ตรงนี้
แทงขึ้นไปแทงแทงโผล่ขึ้นมากลาง
อาจารย์ตุ้มหาบ้านไม่ถูกนี่แหละครับฉายาเขาหาบ้านอาจารย์ไม่ถูก
ลงไปไหน
ไหนอาจารย์
เออหลงอยู่บ้านพี่สาวอะอยู่รั้วแต่เลด
ไอ้นี่มันใหญ่
อ๋อ
เหรอ
เออแล้วไปต่อไม่ได้มืด
อันนี้ไอ้นี่มันใหญ่อะ
มันเทไม่เข้าเนาะ
อืมใหญ่มันต้องใส่
อ่ะโอเคครับพี่น้อง
สอดเข้าไปเลย